ค่ะหลังจากที่คนถักนะคะได้ถักขึ้นมาประมาณนี้นะคะให้เพื่อนดูจำนวนแถวขึ้นมานะ ตรงแขนสองข้างดูจากข้างนี้ก็ได้ค่ะ 1 2 3 4ท่านเพื่อนถักมาจนถึง1 2 3 4 4แถว4แถว มาตรงประมาณนี้นะคะไม่ต้องดูแถวนี้นะคะ มาตรงนี้แล้วก็มาตรงด้านนี้ ตรงนี้เราจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรกลีบ6นะคะแต่มาแถวนี้คนถักจะใช้กลีบ5นะคะ ก่อนถ้าเราถักมาจนถึงตรงนี้เสร็จตรงนี้เสร็จตรงนี้เสร็จนะคะจากนั้นให้เราถัก2ดอกนี้ก่อนเป็นกลีบ6 2ดอกนี้จะเป็นกลีบ6นะคะ จากนั้น2ดอกนี้กลีบ5 2ดอกนี้กลีบ5นี่ค่ะ เพื่อนๆแคปหน้าจอดูไว้ก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นกลีบ6 2ดอก2ดอกขึ้นไปเนี้ยกลีบ5เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกลีบ5กันเดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆแบบนี้จะได้ เห็นชัดเจนนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวคนถักจะพลิกงานมา นี่ค่ะคนถักได้พลิกงานมานะคะ คือส่วนตรงนี้เรายังไม่ถักนะเพราะว่าอันนี้เป็นดอกของส่วน ฝั่งของด้านหลังนะคะ ตรงนี้ของด้านหลังซึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้ถัก นี่ค่ะยังโล่งอยู่เลย ก็ให้เพื่อนนะคะถักส่วนนี้ค่ะ กลีบ6เดี๋ยวจะพาถักกลีบ5กลีบ5เดี๋ยวจะให้ถักให้ดูแค่ตรงนี้รอบเดียวนะคะแค่ดอกเดียวที่เหลือก็น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวถักให้ดูเดี๋ยวมาดูกลีบ5กันนะคะ ค่ะถักกลีบ5นี้นะคะให้เพื่อนถักก็คือลดไปแค่กลีบเดียวแต่ว่าโซ่ตรงนี้ปกติเราใช้6ก็จะเปลี่ยนเป็น5โซ่นะคะ5โซ่แล้วก็ถักทุกอย่างปกติเลยให้ได้ทั้งหมด5กลีบแบบนี้นะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการถักตรงนี้เดี๋ยวขอกลับด้านมาแบบนี้5กลีบ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะที่คนถักยังไม่ได้ถักมาถักแค่ตรงข้างหลังไปแล้ว เดี๋ยวเรามาถักส่วนนี้ ที่จริงมันได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังค่ะเพราะว่าเราจะทำเป็น ประมาณคอวีนะคะ เดี๋ยวคนถักจะขอเริ่มถักจากตรงนี้มา การถักก็เหมือนเดิมนี่ค่ะเราสังเกตดู เราจะเห็น เริ่มจาก1 2 3ดอกนี้นะคะดอกนี้1 2 3มาจนถึงดอกนี้เริ่มจากตรงที่มันจะมีกลีบนี่ค่ะมันจะเป็นกลีบว่างๆของ2ดอกเนี้ยกลีบว่างๆตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงกลางนะคะถักเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะถึงตรงกลางแบบนี้โซ่หนึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะเหมือนเดิมวนไป เดี๋ยวเพื่อนต้องไปถักเป็นกลีบ5ก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ไป5ค่ะ 5โซ่1แล้วก็ไป จุดถัดไปถักเหมือนเดิมเลยแค่เราจำจุดการ จากนั้นก็มาลงที่ช่องเดิม แล้วก็ที่เหลือก็ถักไปจนจบกลีบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ไปถัดไปนะคะขึ้นไป6โซ่1แล้วก็มา ถัดไปเลยค่ะ ก็จะถักให้ดูแค่คร่าวๆพอนะคะเพราะที่เหลือก็ไม่ได้ยากแล้ว สามารถที่จะถักวนไปได้เลย อันนี้ถักมา5โซ่1จุดถัดไปเลยค่ะ ดูตรงเชื่อมต่อแต่ละจุดให้ดีๆนะคะ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวนะคะขอดูก่อน จบแล้วก็จบกลีบนี้ จากนั้นนะคะที่เหลือก็คิดว่าจะให้เพื่อน ถักไปได้เลยนะคะเพราะว่า ตรงนี้ก็ไม่ยากแล้วนี่ค่ะ อันนี้คือสำหรับ5กลีบอย่างที่บอก ค่ะก็สามารถถัก ตรงนี้นี่ค่ะที่เริ่มจากตรงนี้ถักวนมาวนมาจนถึงตรงนี้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าตรงนี้จะต้องเป็น6ก่อนนะเพราะฉะนั้นที่เหลือตรงนี้นะคะถ้ารวมข้างล่างคะ1 2 3 4 5 6 7 8ทั้งหน้าและหลังตรงนี้5กลีบ เราจะถักแค่ตรงนี้นะคะจะถักแค่8ดอกฝั่งละ4ล่าง2หน้าหลังอย่างละ2ก็รวมง่ายคือ8นั่นแหละค่ะก็ให้ถักตรงนี้มาเลยนี่คือส่วนของ5กลีบนะคะ ค่ะที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะก็หลังจากที่ถักตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ที่จะเป็น1 2ข้างหลังด้วยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ที่เป็นทั้งหมด5กลีบจะได้ทั้งหมด8ดอกนะคะนี่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8คือคอมันก็ยังถือว่ากว้างอยู่นะคะไปลองดูแล้วแต่คนถักจะถักให้มันแคบลงมานิดนึงเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะตรงนี้ใครจะใช้สีอะไรก็แล้วแต่ชอบนะคะแต่คนถัก จะถักเป็นคอสีขาวก็จะใช้ไหมสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ การเริ่มถักนะคะ จะเริ่มจาก จุดตรงไหนก่อนก็ได้ที่จริงเราจะเริ่มจาก เพราะมันต้องใช้จำนวนโซ่ ตรงที่มันจะเป็นตรง นี่ค่ะ ที่เป็นมุมๆแบบนี้เดี๋ยวคนถักขอเริ่มตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ตรงมุมไหนก็ได้นะ ตรงนี้เราจะถักขึ้นเป็นโซ่2นะคะ นี่ค่ะ โซ่2แล้วเรามา x อีกมุมหนึ่ง โซ่2แล้วก็ x อีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะใส่เป็นโซ่5โซ่5แล้วมา x ตรงกลางตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็โซ่5โซ่5แล้วเราก็มา x ตรงนี้ แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วก็ที่เป็นมุมๆค่ะ จะใส่โซ่2เสมอ แล้วก็ x แล้วก็ โซ่5แล้วก็ x โซ่5แล้วเราก็มา x ตรงนี้ นะคะแล้วมุมเจอมุมก็ ใส่โซ่2แล้วเราก็ x จากนั้นก็โซ่5แล้วก็ x โซ่5แล้วก็ x โซ่2แล้วก็ x ถักแบบนี้นะคะ ถักวนมาจนถึงจุดเริ่มต้นเราเลยค่ะ ค่ะพอถักเสร็จก็จะได้คอประมาณนี้นะคะ แต่ว่า มันก็ที่จริงคอก็ได้พอดีแล้วแหละ แต่ว่าก็อยากจะถักให้มันดูสวยขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อแถวสุดท้ายกัน ถัก x จบ แล้วก็เข้ามาในช่องนี้เลยค่ะ x โซ่3ลงไปในช่องเดิมนะคะ อันนี้เราได้2หลัก แล้วก็ลงตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ เป็นหลักที่3หลักที่4กับ5ลงในช่องใหญ่ค่ะ4แล้วก็5ถ้าได้5หลักนี้เราจะทำติ่งนะคะ โซ่3ทำติ่งค่ะ แทงลงไปตรงเนี้ยค่ะ ช่องเนี้ยเราขึ้น5ใช่ไหมคะ เราถักโซ่5เราลงไป2แล้ว มันจะต้องเหลือทั้งหมด3หลัก เราก็นับเป็น1ใหม่นะคะ แต่เราลงแค่3 1 2 3หลักที่4ลงตรงนี้ค่ะ ตรงกลางนี้4 5มาช่องใหญ่ คือทำให้มันครบ5แล้วก็ทำติ่ง นี่ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ แถวนี้ลงไป1แล้ว เท่ากับที่เหลือจะเหลือแค่4นะคะ ก็ถักไป4เลยค่ะ1 2 3 4หลักที่5ก็ลงตรงนี้ แล้วก็ทำติ่งโซ่3นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงช่องนี้โซ่2ก็ต้องลงไป2พอ1คอ2หลัก นี้หลักที่1หลักที่2หลักที่3 4กับ5 4แล้วก็5แบบนี้ โซ่3ทำติ่ง เราก็ต้องดูไปตามหลักของมันนะคะ ช่องนี้ลงไป2แล้วเท่ากับว่าเหลืออีก3เพราะช่องนี้ต้องลงไป5 1 2 3นะคะ ครบ5พอดี5 5ของรวมกันนี้ด้วยนะคะ เท่ากับแต่ว่าตรงนี้จะได้แค่3แล้วก็มานี่4แล้วก็5ของตัวนี้ ครบ5หลักทำติ่ง แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปจนจบแถวได้เลยนะคะ ค่ะนี่ตรงคอเสื้อนะคะ คนถักก็ได้ทำการเชื่อมต่อ ตรงเชื่อมต่อตรงนี้ก็ให้ถัก ก็เรียกว่าอะไรอะถักทำติ่งเลยนะคะ ตรงนี้ เชื่อมต่อเสร็จก็ทำติ่ง ถักเดี๋ยวถัก X ลงมาในช่องนี้ไปเลย นี่ค่ะ จากนั้นก็ตัดไหม เก็บซ่อนได้เลยนะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยตรงช่วงคอ คือทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้าย เพราะว่าที่เหลือการต่อดอกก็ไม่ได้ยากอะไรแล้ว แค่มาถักให้ดูตรงคอนะคะ นะคะตรงคอก็จะทำให้ดูแบบ ดูงานดูแบบสวยขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นคอวีนะคะ แต่พอดีเราเก็บแบบนี้ก็เหมือนกับเป็นคอแบบคอกลมคอโค้งแบบนี้นะคะ ที่เหลือนะคะแขนนะคะ ความยาวตามต้องการ ตัวเสื้อความยาวตามต้องการก็6กลีบเหมือนเดิม ยกเว้นเฉพาะ5กลีบตรงที่สอนตรงนี้นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ